พิเชษกับพี่เอครับ
สวัสดีครับผม
อาถามพิเชษก่อนนะครับ บริจาคเลือดเป็นประเภทไหนครับ
พลาสมาครับ
อ๋อพลาสมานี่พลาสมาเป็น
เอ่อแก้พิษสุนัขบ้าแล้วก็ไวรัสตับอักเสบบีครับ
อ๋อกับพิเชษด้วยนะครับพี่เอมาสวัสดีครับพี่เอครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้
น้องนะครับน้องเอน้องน้องเอเขามีความตั้งใจว่าอยากจะมาบริจาคร่างกาย
โอ้
บริจาคดวงตาบริจาคอวัยวะนะครับ
ดีจัง ดีครับ ครับ
ก็จะพาน้องเขามาแล้วก็พาพี่ไก่มาด้วย
ครับครับอ่า
ก็พี่ไก่ก็
ใช่ครับเหมือนกันฮะเราก็สมัครใจกันมาแต่ผมจะมาถามให้พิเศษนะครับ
กัน นะครับ ใช่ครับ
ครับ
ว่าพี่เอจะบริจาคเต็มใจนะฮะ
เต็มใจครับจริงๆผมมองว่าเราตายไปเงี้ยมันดีกว่าเราเอาร่างกายไปไปเผาเป็นฝุ่นมันไม่มีประโยชน์ครับจริงๆเราเอาส่วนตรงเนี้ยเอาไปให้คนที่เขายังใช้งานได้เงี้ยครับมัน
จริง
ใช่ครับ
ก็เป็นเป็นบุญ
โอ้โห
ใช่
อีกทางหนึ่งนะ
ดี
ไม่อยากให้ยึดติดร่างกายครับเพราะว่าตายไปเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
เอาอะไรไปไม่ได้เรา
โอ้โ
ใช่
ใช้ไม่ได้เอาไว้ให้
หสาธุครับโอ้โหพี่เอผมสาธุด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับครับ